สวัสดีครับในวิดีโอนี้จะพูดถึง ความรู้สึกของคนบางคนที่อาจจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นพระเจ้านะครับอาจจะฟังดูเพ้อเจ้อนะครับ แต่จริงๆแล้วสำหรับบางคนเนี่ยเมื่อเมื่อหลายเดือนรู้สึกจะ หลายเดือน ผมก็ได้ข่าวว่า มีมีมีบางคนแบบใช้ใช้เหตุวิเศษนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็กินมากกินประจำทุกวันจนแบบรู้สึกว่า ตัวเองเป็นพระเจ้าขึ้นมายิ่งใหญ่ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ไปเที่ยวป่าประกาศว่าฉันสามารถที่จะ รักษาคนปลุกเสกนู่นนั่นนี่ได้นะครับคือ ผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องผิดนะ ผมไม่ได้มองว่าการที่คนคนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นพระเจ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดหรือว่าเป็นความความเพ้อเจ้ออะไร ผมกลับว่า มันเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำไปว่าเขาสามารถระลึกได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยคือพระเจ้าแต่คราวนี้ หัวใจหลักอยู่ที่ว่า ใช่โอเคคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นพระเจ้า แต่ว่า คนข้างๆคุณก็เหมือนกันเพื่อนคุณก็เหมือนกันพ่อแม่พี่น้องหัวหน้าลูกน้องคนกวาดถนน นายกรัฐมนตรีหรือทุกอย่างทุกคนก็เป็นพระเจ้าหมดนะทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น เพราะคุณเพราะเพราะถ้าเกิดเราเราเรามองเขาว่าพระเจ้าคืออะไร พระเจ้าเราก็จะมองว่าเป็นเป็นผู้สร้างทำให้เกิดจักรวาลขึ้นมาทำให้เกิดชีวิตขึ้นมา แล้ว แล้วถ้าเกิดคุณ คุณไม่ต้องมองไกลมองแค่ตัวคุณแค่นั้นเองว่า โอเคคุณนั่งอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดณวินาทีเนี้ยดีดนิ้วปุ๊บเนี่ยเราไม่มีคุณเลย ไม่มีไม่มีถ้าเกิดคุณไม่มี conscious ขึ้นมาคุณไม่มี สติรับรู้ว่าคุณนั่งอยู่ตรงนี้คุณหายใจอยู่คุณกำลังพูดอยู่คุณกำลังฟังอยู่ถ้าไม่คุณไม่มี conscious ตรงเนี้ยลองนึกดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าเกิดอยู่ๆคุณคุณหมดสติไปเลยคุณไม่มีการรับรู้เลย คุณไม่มี conscious ขึ้นมาคุณจะไม่รับรู้ด้วยซ้ำไปว่าคุณมีตัวตนอยู่คุณจะไม่รับรู้ด้วยซ้ำไปว่ามีจักรวาลมันมีพระจันทร์มีพระอาทิตย์มีต้นไม้มีทุกอย่างอยู่ มันจะไม่มีอะไรเลยหมายความว่าอะไรทั้งจักรวาลมันก็จะหายไปเลย แล้วงี้มันแปลว่าอะไรล่ะมันแปลว่า conscious ของคุณนั่นแหละหรือว่าสติการรับรู้ของคุณนั่นแหละ นั่นแหละคือพระเจ้า นั่นแหละคือสิ่ง ที่ทำให้เกิดทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาได้ นะทำให้ ทำให้เกิดความสุขความเศร้า ความอิ่มเอมความลำบากทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คุณหมดเลย นะ คุณอาจจะมองว่ามันก็ไม่สิ ถ้าถ้าเป็นพระเจ้าจริงฉันก็ต้องแบบ ปลุกเสกให้ฉันมีความสุขได้มีเงินทองล้นเหลือมหาศาล คือไอ้ความสุขความเศร้าความลำบากความอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถามจริงว่า มันเป็นสิ่งที่เกิดจากปัจจัยภายนอกเหรอมันก็อาจจะมีบ้างนะแต่สุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเราใช่ไหมต่อให้คุณมีเงินล้นมหาศาลมันก็มีคนไม่น้อยที่มีที่มีเงินมหาศาลแต่เขาก็ไม่มีความสุข นะแล้วก็มีคนไม่น้อยเหมือนกันที่เขาก็พอมีพอกินอาจจะมีมีหนี้มีสินบ้างแต่เขาก็มีความสุขแล้วคราวนี้มันคืออะไรล่ะนะ ผมได้ทำวิดีโอก่อนหน้านี้พูดถึงเรื่องความสุขไปแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับปัจจัยภายภายนอกนะสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเราเองว่าคุณยอมรับได้ไหมคุณรู้สึกขอบคุณกับชีวิตไหมคุณปล่อยวางได้ไหมมันอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นการที่กำหนดว่าชีวิตคุณจะมีความสุขคุณจะ suffer คุณจะมีความทุกข์อะไรก็แล้วแต่มันก็อยู่ที่ตัวคุณอยู่ดีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็ มันก็ย้อนกลับไปว่า คุณนั่นแหละ ก็คือพระเจ้าในจักรวาลของคุณเองนะ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับที่อาจจะใช้สารเปิดจิตอาจจะใช้ไซคาเดลิกอาจจะใช้ แอล เอส ดี อาจจะใช้ เห็ดวิเศษอะไรเป็นต้นแล้วก็มีความรู้สึกโอ้โห ฉันนี่สุดยอดฉันเป็นพระเจ้าที่แบบสร้างโลกสร้างนู่น สามารถได้ดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างได้ ยินดีครับอนุโมทนาด้วยนะครับคุณ คุณได้มองเห็นความจริงแล้วนะครับว่าคุณคือพระเจ้านะแต่อย่าลืมนะครับว่าในเมื่อคุณคือพระเจ้า ทุกคนก็คือพระเจ้าเหมือนกันนกที่กำลังร้องอยู่ข้างหลังผมก็คือพระเจ้าเหมือนกันในจักรวาลของเขามดที่กำลังเดินอยู่บนพื้นก็คือพระเจ้าเหมือนกันนะครับ คนข้างบ้านคุณก็คุณพระเจ้าเหมือนกันเจ้านายลูกน้องคุณพ่อแม่พี่น้องคุณศัตรูคุณทุกคนก็คือพระเจ้าหมดนะเพราะฉะนั้น ในอินเดียในเวลาเขาเจอกันเขาถึงพนมมือขึ้นมานะครับแล้วเขาก็ทักกันด้วยคำว่า Namaste แปลว่า the light in me respect the light in you ก็คือแสงในตัวฉันนะครับเคารพแสงในตัวคุณแสงในตัวฉันคืออะไรก็คือความเป็นพระเจ้าความเป็นพุทธะในตัวฉันมองเห็นความเป็นพุทธะมองเห็นความเป็นเป็นพระเจ้าในตัวคุณนะอาจารย์ผมมักจะบอกเสมอว่า there is no other god but you นะ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากตัวคุณเอง เพราะด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาแล้วก็คือ conscious เราแหละคือสิ่งที่ทำให้เกิดจักรวาล ถ้ามันไม่มีการรับรู้ของ conscious เรา มันก็ไม่มีจักรวาลตั้งแต่แรกมันก็ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความสุข ความทุกข์ความเศร้าอะไรทั้งสิ้นเลยจะไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นครัวคุณนี่แหละคือพระเจ้า ในตัวคุณเองนะ มี คือ concept ที่บอกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นใครสักคนหนึ่งอยู่บนฟ้าแล้วก็แบบดลบันดาลให้เกิดนู่นเกิดนี่สั่งให้ฟ้าผ่าสั่งให้แผ่นดินไหวสั่งให้ประเทศนี้ร่ำรวยสั่งให้คนนั้นลำบากมันเป็น concept ที่ น่าจะเกิดขึ้นมาในช่วง ยุคมืดนะน่าจะเป็นทางฝั่งยุโรปมากกว่าในช่วงที่แบบ kingship หรือว่าความแบบเป็น กษัตริย์ที่แบบว่าจะต้องแบบจะต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยมันมันเป็นมันเป็นมันเป็นกลไกทางการเมืองนะครับ ถ้าเกิดคุณลองนึกย้อนถึงพระเยซูอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย พระเยซูเนี่ย เขาอาจจะบอกว่าเขาเป็น son of God เขาเป็นลูกของพระเจ้าแต่เขาก็ไม่เคยบอกนะครับว่า คุณก็ไม่ใช่ son of God คุณก็ไม่ใช่ son of God คุณคุณไม่ใช่พระเจ้าคุณไม่ใช่เขาไม่เคยบอกแบบนี้ เขาพูดในสิ่งที่เขาถูกต้องใช่เขาคือพระเจ้าเขาคือลูกของพระเจ้า นะเขาคือส่วนหนึ่งของพระเจ้าใช่ คุณก็เหมือนกัน ลูกน้องเขาก็เหมือนกันลูกศิษย์เขาก็เหมือนกัน หรือไม่ทหารโรมันที่ฆ่าเขาก็เหมือนกันทุกคนก็เป็น son of God ทุกคนก็เป็นพระเจ้าหมด พระพุทธเจ้าเหมือนกันเขาอาจจะบอกว่าเขาตรัสรู้เขาเลยแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าคุณคุณคุณไม่มีทางเป็นแบบนั้นคุณไม่มีทางเข้าถึงพุทธเขาไม่ใช่เลยสิ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยหลังจากที่เขาตรัสรู้แล้ว ในเมื่อเขาตรัสรู้แล้วเนี่ยทำไมเขาต้อง ทนลำบากเดิน เดินเดินเผยแพร่ ผู้ศาสนาเนี่ยไปอีกตั้งหลายสิบปี ทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นในเมื่อเขาบรรลุแล้วเขาสามารถที่จะอยู่เฉยๆได้ เขาเขาพ้นทุกข์แล้วนี่ทำไมเขาต้องไปลำบากแบบไปเที่ยวสอนชาวบ้านเขาว่าอย่างนู้นอย่างนี้เป็นเพราะว่าสิ่งที่เขาค้นพบนั้นน่ะ เขารู้ว่าทุกคนมีอยู่แล้วความเป็นพุทธะอยู่ในทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราลืมไปเขาแค่ต้องการจะไปบอกว่าเฮ้ยคุณก็เป็นพุทธะนะคุณก็เป็นพุทธะ คุณก็เป็นพุทธะเหมือนอย่างที่ฉันเป็นนั่นแหละทุกคนเป็นอย่างนี้หมดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ศาสดาเอกของโลก ที่เขามองเห็นว่าที่ทุกวันนี้เราจะบูชาว่าเขาเป็นพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าบ้างเป็นพุทธะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเนี่ย มันไม่ใช่เขาคนเดียวคุณก็เหมือนกัน นะคนทุกคนก็เหมือนกัน ถ้าเราระลึกรู้ได้ว่า เราเป็นพระเจ้าเนี่ย ทุกคนก็เป็นพระเจ้าเหมือนกันเนี่ยสิ่งที่การมาก็คือ เราเรานอกจากนอกจากเราเห็นคุณค่าในตัวเราแล้วเนี่ยเราก็เห็นคุณค่า ในสิ่งอื่นเหมือนกัน เห็นคุณค่าของของคนทุกคน เห็นคุณค่าของทุกสิ่งมีชีวิตต้นไม้ใบหญ้า นก สัตว์ต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเป็นเกิดเป็นศีลห้าขึ้นมาว่าทำไมถึงแบบไม่ไม่ควรจะฆ่าสัตว์เพราะว่าสุดท้ายถ้าเราเห็นทุกอย่างมีคุณค่าแล้วเนี่ยทุกอย่างเป็นพระเจ้าหมดมันก็ไม่มีใครอยากจะไปฆ่าฆ่าพระเจ้าไม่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 มีใครอยากจะไปเอาเอาเอาชีวิตใครไม่มีใครอยากจะไปโกหกใครอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่าศีลเนี่ยมันก็จะตามมาเองมันไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่สิ่งที่เราแบบมันไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่คุณห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามมันไม่ใช่เลยแต่มันเป็นผลพวงจากการที่เราลึกได้ว่า ฉันเป็นพระเจ้าคุณก็เป็นพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเป็นพระเจ้าหมดพอเราเห็นคุณค่าแบบนั้นปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เรียกว่าศีลคุณธรรมมันจะมาของเขาเองโดยที่คุณไม่ต้องไปกำหนดเลยว่าคุณธรรมคืออะไรบ้างมัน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 จะไม่ใช่มุมมองแบบนั้นอีกต่อไปนะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณปฏิบัติธรรมอยู่ อะไรก็แล้วแต่ นั่งสมาธิหรือว่าคุณอาจจะใช้สารเปิดจิตอยู่แล้วคุณมีมีมีความคิดขึ้นมาว่า เฮ้ยฉันเป็นพระเจ้าเว้ยมันเกิดเป็นอีโก้แบบแบบแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ให้มองว่าใช่ สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกมันมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่อย่าลืมว่า ในเมื่อคุณเป็นพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวของคุณก็เป็นพระเจ้าเหมือนกัน นะ ก็ฝากลองไปคิดดูนะครับ ใครมีคอมเมนต์ คำถามอะไรก็เขียนคุยกันในข้างล่างได้นะครับพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับขอบคุณมากครับ